ทำไมทุกคนต้องว่าผมว่าใจร้ายด้วยอะครับผมแค่ลงโทษเด็กเองก็เด็กมันผิดจริงๆนี่นาผมผิดตรงไหนอะเฮ้ยป้าแดงมาได้ไงอะ
ผิดสิคะการที่คุณทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีต่อเด็กนะเฮ้ยแกทำแบบนี้กับเด็กตัวน้อยๆได้ยัง่ไงอะทุกคนว่าไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ไม่ใช ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับป้าแดง
หลักฐานก็เห็นคาตากันอยู่ในช่องบัดเดิมทุกคนไม่เชื่อไปดูเขาให้แบบเด็กเขาเด็กเอ้ยได้ดี100รอบอะไรอย่างเงี้ยวิดพื้น100ทีอะไรครับเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้มันเป็นการที่แบบทรมานเด็กชัดๆและวันนี้ละค่ะป้าแดงจะมาแก้แค้นให้เด็กๆเองป้าแดงคนนี้นี่แหละจะลงทัณฑ์ป๋าเดิ้บให้ดู อีคุกนี้ใช่ไหมที่ขังเด็กนอนกัน3 ทุ่มเนี่ยมันทำไปได้ยังไงเนี่ยทุกคนฟังคำสั่งป้าแดงนะป๋าเดิ้บ
ครับผม
ประเดิมเนี่ยต้องเข้าไปนอนในคุกเป็นเวลา30 วัน
โอ้โหนานไปไหมอะป้า
เสร็จแล้วก็ต้องท่องเด็กเอ๋ยเด็กดี50 รอบ
โอ้โห เอาจริงเหรอครับ
จริงค่ะไปค่ะเข้าไปเลยค่ะ
โอเคครับ <laughs>
ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ท่องแบบนี้วนไป50 รอบ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมมันสามเชื่อครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู
โยโย่ yeah
<laughs> ป้าแดงผมเหนื่อยแล้วครับรอบเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะวนค่ะวนไปวนไปอีกวนไปวนไปวนไปอีกค่ะ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกันเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน ตามผมไม่ไหวแล้วปล่อยผมไป
ยังค่ะพี่เดิฟต้องวิดพื้นอีก20 ที
โอเคครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอหรือยังครับ
20ค่ะ20ค่ะ20 ค่ะคุณนับเลขผิดเหรอตกเลขอีกเหรอคะ
เอ้า 20หรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20ป้าแดงปล่อยผมไปเถอะนะ
แค่นี้ไม่พอหรอกค่ะยังไม่ปล่อยเนาะต่อไปซิทอัพอีก20 ทีค่ะปฏิบัติ
โอ้โหป้าจะเอาผมให้ลุกไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จยังครับป้า
10 รอบอีก10 รอบค่ะอย่าอู้แหน่อย่านะอย่าบิดนะ
11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ผมไม่ไหวแล้วอะครับป้าปล่อยผมไปเถอะ
น้องๆคิดว่าไงพอใจน้องๆได้ยังคะทีนี้ก็จำไว้นะคะก็อย่ารังแกเด็กที่ไม่มีทางสู้กับบัดเดิฟไม่งั้นก็จะโดนดีแบบนี้แหละให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่
<laughs> ผมจะเลิกลงโทษเด็กแล้วครับทุกคนซะที่ไหนล่ะเบลอ